ใช้สามแข้งต่างแดน มาโน่ยืนยันไม่เรียกเอกนิษฐ์และศุภณัฏฐ์ลุยศึกคิงส์คัพ มาโน่โพกิ้งยืนยันไม่เรียกเอกนิษฐ์และศุภณัฏฐ์ติดธงทีมชาติไทย ชุดลุยศึกบอลคิงส์คัพ สองพันยี่สิบสาม ที่จังหวัดเชียงใหม่ หลังทั้งสองคนอยู่ในช่วงปรับตัวกับต้นสังกัด แต่มีชื่อสามนักเตะที่เล่นอยู่ในต่างแดน สุภโชค เอเลียสดอเลาะและนิโคลัสอยู่ในข่าย เตรียมแบโผ ยี่สิบสาม คนในวันจันทร์นี้ ความเคลื่อนไหวทีมชาติไทยชุดใหญ่ที่มีมาโนโพกิ้งคุมทัพ โดยมีมาซาสดะอิชิอิเป็นประธานเทคนิค กำลังเตรียมความพร้อมในช่วงโค้งสุดท้าย ก่อนมีคิวลงเตะในศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ สี่สิบเก้า ที่จังหวัดเชียงใหม่ ภายใต้ปฏิทินฟีฟ่าเดย์ระหว่างวันที่ สี่ถึงสิบ กันยายนนี้ ล่าสุดโค้ชมาโน่ได้ออกมาสัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าว หลังเดินทางไปร่วมงานเปิดตัวชุดแข่งขันใหม่ของทัพช้างศึกที่สยามสแควร์บล็อกวัน เมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก สิงหาที่ผ่านมาถึงเรื่องการเรียกนักเตะเข้ามาติดทัพในการไปตะลุยบอลคิงส์คัพเดือนหน้า แน่นอนเราจะเรียกผู้เล่นดีที่สุดที่เราสามารถเรียกมาได้ ยกเว้นในรายของเอกนิษฐ์ปัญญาและศุภณัฏฐ์เหมือนตา เพราะทั้งคู่เพิ่งย้ายทีมไป คงต้องการเวลาในการปรับตัวสู่ทีมใหม่ อย่างไรก็ตามคนอื่นๆ ที่ค้าแข้งอยู่ในต่างประเทศ ทั้งสุภโชคสารชาติ เอเลสดอเลาะและนิโคลัสมิเคลสัน จะมีชื่ออยู่ในทีมทุกราย ทางนี้สมาคมฟุตบอลประเทศไทยเตรียมประกาศรายชื่อ ยี่สิบสาม นักเตะ วันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้ และเตรียมเข้าแคมป์ฝึกซ้อมในวันพุธที่ สามสิบ สิงหา โดยจะซ้อมที่สนาม บี จี พี ยู Training Center เป็นเวลา ห้า วัน ก่อนจะเดินทางไปจังหวัดเชียงใหม่ ในวันจันทร์ที่ สี่ กันยายนนี้ตามลำดับ ส่วนทีมชาติไทยชุดใหญ่ อันดับ หนึ่งร้อยสิบสาม ของโลก จะลงเล่นเกมรอบรองชนะเลิศพบกับเลบานอนทีมอันดับ หนึ่งร้อย ของโลก ในวันพฤหัสที่ เจ็ด กันยายนนี้ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวี สามสิบสอง และ เอ ไอ เอส Play เขี้ยวสมุทรจับมือ พี เจ Sport Club จัดกิจกรรม One Sport Day วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาที่ผ่านมา ณ สนาม พี เจ Sport Club ได้มีงานจัดงาน พี เจ เอ็กซ์ เอส พี ซี Sport Day โดยเป็นกิจกรรมสานความสัมพันธ์ ร่วมกันระหว่างเยาวชนผู้ปกครองกลุ่มสตาฟโค้ชและสมุทรปราการซิตี้ โดยให้มีการเตะฟุตบอลตลอดจนรับประทานอาหารกลางวันร่วมกัน โดยตัวแทนของสโมสรสมุทรปราการซิตี้ได้นำเครื่องดื่มเกลือแร่และขนมไปร่วมจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ตลอดจนมอบชุดแข่งขันประจำฤดูกาลจากผลิตภัณฑ์แคปป้าจำนวน ห้า ตัว สาม สี ไม่ว่าจะเป็นสีแดง สีเหลืองและสีเขียว ให้กับทางผู้บริหาร พี เจ Sport Club เพื่อใช้ในการจัดกิจกรรมครั้งต่อๆไปอีกด้วย สำหรับ พี เจ Sport Club ได้ร่วมให้การสนับสนุนสโมสรสมุทรปราการซิตี้ นอกจากนี้ยังร่วมมือเพื่อพัฒนาทีมเยาวชน ยู สิบสี่ และ ยู สิบหก ซึ่งเกมแรกของซีซั่นในบ้านที่พบกับเชียงใหม่ เอฟ ซี ก็มีเยาวชนจาก พี เจ Sport Club เข้าชมเกม สร้างแรงบันดาลใจต่อยอดสู่การเป็นนักฟุตบอลอาชีพในอนาคต โค้ชอ้นชี้สยามแยบแก้จุดอ่อนได้จะก้าวขึ้นมาเป็นโค้ชนักเตะ ลังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคกุนซือโปลิศเทโร เอฟ ซี เอ่ยปากชมสยามแยบแนวรุกลูกครึ่งไทยอังกฤษวัยสิบเก้าหลังลงมาเป็น super sub ยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งช่วยให้มังกรโล่เงินเปิดบ้านเฉือนชนะชลบุรี เอฟ ซี สุดมันสามประตูต่อสองในศึกลีโวไทยลีกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา โดยโค้ชอ้นเผยว่าสยามมีจุดเด่นในตัวคือเรื่องของความเร็วการไปกับบอลรูปร่างที่แข็งแกร่งเหมาะกับการเป็นนักฟุตบอลอาชีพอยู่แล้ว แต่สิ่งที่พยายามสื่อสารในการฝึกซ้อมคือที่ผ่านมาเจ้าตัวขาดการเล่นเป็นทีมร่วมกับคนอื่นและ reaction ในจังหวะที่เสียบอลและไม่วิ่งไล่เอาคืน แต่ในทีมโปลิศเทโรมีหลักการอยู่ที่ว่าหากใครซ้อมได้ดีก็จะได้รับโอกาสลงสนาม ซึ่งแข้งหน้าหลอกพยายามปรับในสองสิ่งที่รับคำแนะนำและทำได้ดีในการฝึกซ้อม ถือว่าถูกจังหวะเวลาที่ถูกส่งลงไปเล่นลงตัวพอดีเพราะเขาสามารถเปลี่ยนเกมได้ดังนั้นความมั่นใจน่าจะตามมาและเห็นว่าสิ่งที่ต้องปรับปรุงในการฝึกซ้อมเป็นผลดีกับตัวเองและทีม โค้ชอ้นกล่าวเสริมอีกว่าสยามมีทุกอย่างพร้อมสำหรับการเป็นยอดนักเตะอยู่แล้วแต่การจะก้าวขึ้นมาประสบความสำเร็จในการเป็นนักกีฬาอาชีพก็คือสิ่งที่ได้แนะนำไปที่ผ่านมาอาจจะเป็นช่วงวัยของเขาที่ยังไม่เข้าใจและยังติดกับสไตล์การเล่นแนวสตรีทฟุตบอลอยู่แต่ตอนนี้เขาอาจจะรู้แล้วว่าในทีมนี้หากซ้อมได้ดีก็จะได้ลงสนามจึงต้องพยายามเรียนรู้และปรับตัวได้ดีขึ้นตามลำดับ หากพัฒนาตัวเองต่อไปแบบนี้เรื่อยๆเชื่อว่าเขามีโอกาสที่จะเป็นตัวเลือกของทีมชาติชุด ยู ยี่สิบสาม ได้เช่นกันเพราะผู้เล่นที่มีรูปร่างสไตล์การเล่นและ character แบบนี้หาได้ไม่ง่ายในนักเตะไทย กายาโดโพสต์ถึงจังหวะค้างคาวไฟโดน วี เอ อาร์ ริบประตูหลังเกมพ่ายบุรีรัมย์ ราฟาเอล กายาโดกองกลางบราซิเลียนของค้างคาวไฟอัพสตอรี่ใน ไอ จี ส่วนตัวถึงจังหวะ วี เอ อาร์ ริบประตูคืนในเกมพ่ายปราสาทสายฟ้า โดยเกมดังกล่าวนาทีที่ สามสิบ แฟนบอลค้างคาวไฟต้องดีใจเกอร์หลังจากราฟาเอล กายาโดกองกลางของทีมหลอกยิงประตูจากลูกเตะมุมฝั่งซ้ายขณะที่เสวลักษณ์เทศสูงเนินในด่านบุรีรัมย์ปัดออกมาจากเส้นประตูได้แต่จังหวะดังกล่าวก็ดูก้ำกึ่งจนผู้ตัดสินให้เป็นประตูก่อนเช็ค วี เอ อาร์ และริบประตูคืนในภายหลัง หลังจบเกมราฟาเอลก็ได้ออกมาโพสต์ถึงจังหวะดังกล่าวพร้อมข้อความว่า Thank you วี เอ อาร์ และให้แฟนบอลร่วมกดโหวตว่าควรเป็นประตูหรือไม่ซึ่ง เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็มองว่าควรเป็นประตู อนุกูลพอใจฟอร์มการเล่นของเจ้าโอมแม้เสียไป หก ประตู อนุกูลกันยายนโค้ชผู้รักษาประตูของโปลิศเทโร เอฟ ซี กล่าวถึงสรุตนาศรีในด่านร่างโย่งที่รับประกาศลงเฝ้าเสาในเกมเปิดรังเชือดชลบุรี เอฟ ซี สามสอง ในศึกลีโวไทยลีกนัดที่สามเมื่อคืนที่ผ่านมา ยอมรับยังพัฒนาได้อีกเชื่อว่าจะเก่งขึ้นในอนาคต เจ้าโอมมือกาววัย ยี่สิบแปด เจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เซนติเมตรได้รับโอกาสลงเฝ้าเสาให้กับทัพมังกรโล่เงิน สามเกมติดต่อกัน หลังมือกาวรุ่นพี่ทั้งสินทวีชัยหทัยรัตนกุลและอุกฤษวงมีมาได้รับบาดเจ็บไปก่อนหน้านี้ หลังเกมโค้ชอู๊ดโค้ชผู้รักษาประตูของโปลิศเทโร เอฟ ซี เปิดเผยถึงเจ้าโอมว่า เราพูดคุยกันตั้งแต่เกมเจอกับการท่าเรือและชลบุรีเพราะน้องยังมือใหม่ด้วยแต่ก็มั่นใจว่าเกมถัดไปน้องจะทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆอยากให้น้องมีสมาธิตลอดทั้งเกมผมอยากให้น้องพัฒนาขึ้นเรื่อยๆก็คอยบอกคอยสอนอยู่เขาก็เปิดรับที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเขามีรูปร่างที่ดีอยู่แล้วเชื่อว่าในอนาคตจะเป็นผู้รักษาประตูที่เก่งขึ้นได้อีกโค้ชอู๊ดกล่าวปิดท้าย สำหรับสรุตนาสีลงเฝ้าเสานัดแรกในเกมที่โปลิศเทโร เอฟ ซี เปิดรังเสมอ บี จี ปทุมยูไนเต็ด สองสอง เกมนั้นเจ้าตัวลงเป็นตัวสำรองนาทีที่หกสิบสองต่อด้วยเกมบุกไปพ่ายการท่าเรือ เอฟ ซี หนึ่งประตูต่อสามและเกมล่าสุดเปิดรังเชือดชลบุรี เอฟ ซี สามสอง ทำให้เจ้าตัวลงเล่นไปแล้วสามนัดเสียไปหกประตู เปิดสถิติสยามแยบในเกมโปลิศเทโร เอฟ ซี ชนะชลบุรี สามประตูต่อสอง แนวรุกลูกครึ่งไทยอังกฤษของทัพมังกรโล่เงินโชว์ฟอร์มเก่งในเกมล่าสุดที่คว้าชัยชนะเหนือทัพฉลามชล โดยเกมดังกล่าวแข้งวัย สิบเก้า ปีได้ลงสนามในช่วงครึ่งหลังนาทีที่ สี่สิบหก แทนควาเม่คาลิคาลีก่อนสร้างผลงานได้อย่างโดดเด่นพาทีมคว้าสามแต้มสำคัญได้สำเร็จ โดยสถิติของสยามแยบมีดังนี้ลงเล่น สี่สิบห้า นาทีมีโอกาสยิงหนึ่งครั้งทำไปหนึ่งประตูสร้างโอกาสทำประตูไปสองครั้งและแอสซิสต์อีกหนึ่งครั้งความแม่นยำในการจ่ายบอล เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ และจ่ายบอลไปแดนสุดท้าย ห้า ครั้ง สุภชัยอัปเดตอาการบาดเจ็บสุดปลื้มซัดชัยพาบุรีรัมย์คว้าสามแต้มนอกบ้าน สุภชัยใจเด็ดกองหน้าจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเป็นฮีโร่ซัดประตูให้ทีมเก็บสามแต้มหลังบุกไปเอาชนะสุโขทัย เอฟ ซี หนึ่งศูนย์ ในศึกลิเวอร์ไทยลีกนัดที่สามเมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาที่ผ่านมา โดยสุภชัยได้เปิดเผยว่า ดีใจครับที่สำคัญเลยวันนี้เราสามารถเก็บสามแต้มนอกบ้านได้ วันนี้ดีใจที่สามารถปลดล็อกประตูแรกในฤดูกาลนี้ได้ครับก็จะพยายามทำประตูให้ได้มากๆเชื่อว่าถ้าผลงานทีมดีแล้วผลงานส่วนตัวก็จะดีขึ้นตามมา วันนี้มีจังหวะปะทะนิดหนึ่งจังหวะไม่ทันระวังเอาหัวไหล่ลงพื้นถ้าไม่ได้ค้ำก็คงต้องไปเอ็กซเรย์อีกที ขอบคุณแฟนบอลที่เข้ามาเชียร์กันเต็มสนามเดินทางมาเกือบเก้าชั่วโมงขอบคุณแฟนบอลที่เข้ามาอย่างหนาแน่นและขอบคุณแฟนบอลทางบ้านที่เป็นกำลังใจให้กับพวกเราวันนี้พวกเราเดินทางมาเก็บสามแต้มนอกบ้านได้ก็ทำได้ดีแล้วเจอกันใหม่ในช่วงหลังฟีฟ่าเดย์ครับสุภชัยกล่าว